ทุกท่านนะครับ
เมื่อสักครู่พี่คุยกับคุณบิ๊กนะฮะอ่านักวิเคราะห์อย่างเติร์กอย่างเติร์กหรือโอเติร์กก็ไม่รู้นะฮะแกก็มีทางเลือกอ่าสองทางเลือกและทางเลือกสายกลางกับบรรยากาศตรงนี้ ส่วนคุณเพชรเองจะมองตลาดแบบไหนกับในเรื่องราวของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยตอนนี้คะ
ครับ ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมว่าแรงกดดันคือปัจจัยประเทศเป็นหลักเลย อย่างที่เรารู้กันดีว่าเอ่อหลังการเมืองเนี่ยที่ยังไม่นิ่งเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ทิศทางของตัว fund flow เนี่ยเป็นภาพของการขายออกนะครับ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเอ่อเม็ดเงินต่างชาติที่ไหลออกเนี่ยยังยังกดดัน sentiment การลงทุนลงมานะครับ แล้วก็สัญญาณของตัวการปรับประมาณการหลังจากงบ quarter หนึ่งออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตลาด revise down จากกำไรตลาดอยู่โซนสักประมาณร้อยต้นๆเนี่ยตอนนี้อยู่แถวประมาณสักเก้าสิบห้าละในเนี้ยด้วยการปรับฐานลงมาสักร้อยจุดเนี่ยจากพันเจ็ดลงมาพัน พันหกเนี่ย แล้วก็ทิ้งตัวลงมาในโซนพันห้าเนี่ยสัญญาณก็คือเหมือนกับค่อยๆ price in เรื่องของตัวใจร้ายเรื่องของตัวกำไรตลาดที่มันแถวแผ่วลงคำถามคือช่วงถัดไปอ่ะกำไรตลาดเนี่ยมันยังมีdownside อีกไหมก็ต้องตอบโจทย์ว่าเอ่อด้วย policy ที่ไม่ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเกิดออกในขาของการทำร้ายบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็อาจเป็นจุดหนึ่งในการที่เห็นนักวิเคราะห์เนี่ยปรับประมาณการของตัวกำไรตลาดลงได้บ้างอีกนิดหนึ่งในเนี้ยได้keyword โซน เอ่อค่ากลางเนี่ยผมว่าหนึ่งห้าศูนย์อันนี้คือค่า mean ของการเล่นในเนี้ยที่ต่ำกว่าหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยโมเมนตัมจะเริ่มมีเขาเรียกว่าความเซ็กซี่ของตัวตลาดหุ้นไทยจะเริ่มเกิดขึ้นนะครับในเนี้ยถ้าเกิดมันหลุดลงไปเนี่ยอยู่โซนแบบพันสี่กว่าๆผมว่าจุดนั้นก็ valuation เริ่มเล่นไม่ได้แพงแล้วนะครับโซนนี้ต้องบอกว่าอยู่แถวหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบวกลบเนี่ยแถวนี้ก็อยู่ในโซนกลางๆนะครับก็ถ้าเกิดจะเล่นในโซนนี้คือเหมือนเก็งกำไรในกรอบด้านล่างเนี่ยถ้าถ้าหลุดหนึ่งห้าสองศูนย์ผมว่าต้องเก็บมือคือรอก่อนนะครับเพราะว่าโมเมนตัมไม่ดีหลุดอย่างนั้นนี่โอกาสในการไปกระแทกแล้วก็ทำให้หลุดพันห้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเปิดแผลไปเรื่อยๆตรงนั้นอาจจะเกิดขึ้นนะครับก็กลายเป็นว่าถ้าสายเก็ง หรือว่าจริงๆลงทุนได้บ้างเนี่ยแต่งไม้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดตลาดไม่หลุดพันห้าร้อยยี่สิบยังยังพอได้หน่อยหนึ่งหลุดต้องเก็บมือครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิด
อ่า
ต่อรองราคาเอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ตลาดคือถ้ามีข่าวดียังไม่ต้องเล่นนะครับผมว่าไม่ต้องไล่มากแต่ถ้าเกิดจังหวะแดงแดงสักสองวันเงี้ยโอเคน่าเริ่มน่าสนใจอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าหลุดลงไปโซนต่ำพันห้าเห็นเลขพันสี่กว่าเนี่ยผมว่า valuation มันดึงดูดขึ้นนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็keyword สำคัญคือตลาดหุ้นมันเล่นยาก fund flow ไม่ได้เอื้อดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินของตัวกองทุนที่จะเข้ามาไล่เนี่ย เขาคงไม่ได้ไล่แบบยกแผงนะครับก็อาจจะต้องหาทิศทางของตัว sector ที่มี อ่ามุมด้านของการลงทุนที่ช่วงถัดไปกำไรดีstory เด่นในการ support อันนี้จะปลอดภัยมากกว่านะครับก็ยังเล่นยากก็เอาใจช่วยครับสำหรับตัวนักลงทุนที่จุดที่ยากๆก็ศึกษาก็ได้ครับว่าสัญญาณของตัว ทิศทางหลังประกาศงบโทนของแต่ละบริษัทบริษัทจดทะเบียนเนี่ยออกมาในมุมมองไหนทั้งฝั่งของตัว analyst meeting ที่มีมีจังหวะในการเขียนออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สัญญาณของตัวนักลงทุนสื่อสารเองได้จากฝั่งของตัว Update ตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็มีช่องทางในการเปิดให้นักลงทุนเข้าถึงข้อมูลเนี่ยได้ง่ายขึ้นได้ได้ลึกขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
อืมค่ะอ่ะ ก็ตามประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของ ข้อมูลที่คุณเพชรได้อธิบายถึงนะคะถึงโซนกลางแล้วก็ถ้าหลุดก็เก็บมือ โอเคค่ะอืม แต่พี่จำได้ตอนเมื่อวันที่สามเดือนห้านะฮะในช่วงเวลานั้น ในเรื่องราวของตลาดหุ้นนะฮะที่คุณเพชรได้อธิบายให้กับนักลงทุน ได้ติดตามกันนะฮะอ่าก็ต้องดูนะฮะ วันที่สามเดือนห้านี่ตลาดหุ้นตกใช่ไหมฮะ อืม
สามเดือนห้าใช่ใช่ครับ
และ วันนั้นเผอิญช็อตแมทแมทหนักเลยที่พี่ต้องพูดกับคุณเพชรอีกครั้งสัปดาห์นี้ก็คือตัว เอ เอส ที่ได้แนะนำตรงโซนสามสิบแต่ตอนนี้ก็พุ่งมาถึงโซน สามสิบเจ็ดบาท ตอนนั้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด ใช่ไหมฮะตลาดหุ้นไทยแล้วก็ เอ เอส
ครับ
Abico High Tech อยู่ที่สามสิบบาทตอนนี้สามสิบเจ็ดบาท พี่อยากได้ช็อตแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
<laughs> ช็อตแบบนี้
สอบแบบนี้อีกสักครั้งใช่ไหมครับ ผมว่าคือคือต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราจะเลียนแบบเนี่ยต้องดูก่อนว่าทำไมมันถึงไปนะครับหน้าหุ้นสไตล์ไหนมันถึงไปตลาดถึงเอานักลงทุนสถาบันถึงมาไล่นะครับเพราะว่า เอ่อง่ายๆคือ Abico เนี่ย เอ เอช เนี่ยสัญญาณของตัว เอ่อแนวโน้มของผลประกอบการเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ได้แรงด้วยนะฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับอาจจะ growth ปีหนึ่งสักประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับเพียงแต่ว่าในเชิงของ valuation เนี่ยต้องยอมรับว่า Abico เนี่ยเล่น valuation ไม่แพงเลย คือ พี อี อยู่โซนสักประมาณเจ็ดเท่า ขณะที่สัญญาณของตัว เอ่อปันผลที่มีการ cushion ในจังหวะที่ตลาดมันแย่ๆอย่างเงี้ยถ้ามีปันผลก็ยังพออุ่นใจได้บ้าง ซึ่ง อาบิโก้แล้วก็เพื่อนๆของเขาในกลุ่ม auto เนี่ยปันผลประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับบวกลบนะครับในนี้ด้วย key แบบนี้ก็ตอบโจทย์คือกำไรอ่ะไม่ได้แย่เป็นเทรนด์ของการกลับมาขณะที่พวก valuation แล้วก็ปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของตัวปันผลต่างๆก็ support มันก็กลายเป็นว่าสัญญาณค่อยๆเบรกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็คงต้องไปหาหน้าหุ้นที่ ทรงแบบเนี้ยคือ ทิศทางของตัวผลประกอบการรอลุ้นในการค่อยๆฟื้นตัวกลับมาแล้วก็ valuation เล่นน่ะยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้แพงเกินไปนักนะครับแล้วอาจจะเล่นอยู่ในโซนล่างตลาดอาจจะชอบมากกว่านะครับ
อ่ะ
กลับมาดูเนี่ย
หน้าหุ้นตลาดเอาสถาบันเอาคือตัวไหนฮะคุณเพชร
ครับ
ที่เราต้องเฝ้าติดตาม
กลับมา เอ่อกลับมาดูในโซนเนี้ยผมว่าดูพัฒนาการของตัว indicator ของตัว sector นั้นๆยกตัวอย่างเช่นตอนเนี้ยเราดูตัวเลขของส่งออกอ่ะมันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยนักเป็นขาของการย่อเพียงแต่ว่าถ้าเกิด breakdown ลงไปอ่ะดูไส้ในเนี่ยมันก็จะพอที่จะมีกลุ่มที่สัญญาณของตัว ทิศทางการ growth เนี่ยยังมีอยู่เช่นยกตัวอย่างนะครับส่งออกในขาของตัวธุรกิจไก่ เป็นจุดหนึ่งที่ตัวเลขล่าสุดที่ report ออกมาเมื่อวานเนี่ยขยายตัวได้นะครับในช่วงของตัวเมษาเนี่ยขยายออกมาสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าดูสี่เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มกราจนถึงเมษาเนี่ยสัญญาณของการ growth ขึ้นมาเนี่ยในเชิงของตัว volume เนี่ยส่งออกมากขึ้นเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ได้ key เนี่ยเป็น key หนึ่งที่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ย demand มันมานะขณะที่ในขาของตัวราคาขายเนี่ยเห็นว่าเริ่มเทรนแล้วอย่างของตัวไก่เนี่ยมีจังหวะในการถอยลงมาบ้างในจุดจุดหนึ่งเพียงแต่ว่าตอนนี้เริ่มหักหัวขึ้นนะครับก็อาจจะอยู่โซนประมาณสี่สิบกว่าบาทในเชิงของตัวราคาไก่เนื้อไก่ในประเทศนะครับก็เป็นอีก key หนึ่งที่ค่อยๆเห็นทรายของตัวราคาเนี่ยราคาขายเก็บขึ้นบ้างแล้วนะครับ key นี้ก็ถ้าเกิดมันมาเป็นเทรนด์คู่กันก็คือความต้องการในการใช้ในการบริโภคไก่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญี่ปุ่นเนี่ยยังอยู่ใน demand ที่ค่อนข้างสูงอยู่ที่ราคามาด้วยเนี่ยจุดนี้ก็ทำให้ ฝั่งของตัว ผลประกอบการเนี่ยมันจะค่อยๆฟื้นตัวกลับมาเรื่อยๆนะครับซึ่งลงหน้าหุ้นอาจจะดูตัวที่ชัดๆแล้วก็ความหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากเกินไปนะก็วางไว้ที่โซนของตัว
ค่ะ
จี เอฟ พี ที
จี เอฟพี
นะครับ
ที ค่ะ
จี เอฟ พี ที valuation ก็เล่นกันแบบ ประมาณสักสิบเศษๆอะสิบเท่ากว่านะครับไม่ได้ไม่ได้เล่นกันแพงเลยนะครับหน้าหุ้นกองอยู่โซนล่างคำถามคือทำไมอยู่โซนล่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อถ้าใครตาม story ของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะโดนวิบากกรรมนิดนึงมีจังหวะของการที่ลายการผลิตเนี่ยถูกไฟไหม้นะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะของการค่อยๆตีกลับขึ้นมาเริ่มเปลี่ยนซ่อมลายเดิมแล้วก็จังหวะของการซ่อมเนี่ย adjust ใหม่เลยคือเพิ่มลายการผลิตเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองลายดังนั้นเนี่ยภาพรวมณปัจจุบันเนี่ยการเคลียร์ปัญหาพวกนั้นเนี่ยมันจบลงแล้ว วันดีคืนดีถ้าเกิดมีสัญญาณของตัวความต้องการเนี่ยยังเป็นเทรนด์แบบนี้อยู่ยังส่งออกได้ดีอยู่เนี่ยโมเมนตัมของตัวการพร้อมของตัวกำลังผลิตเนี่ยเขาพร้อมพร้อมมากๆแล้วก็ทำให้สัญญาณของตัวกำไรเนี่ยจะค่อยๆเริ่ม reverse กลับมาภาพทั้งปีเนี่ยปีนี้เอาเข้าจริงๆด้วยด้วยโมเมนตัมของการ projection เนี่ยกำไรอาจจะเป็นภาพของการลงจากปีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดดูในเชิงของรายไตรมาสเนี่ยผมว่าจุดแย่ๆคือ quarter หนึ่งผ่านพ้นไปแล้ว quarter สองจะ pick up จากเทรนด์ของตัวเลขส่งออกเนี่ยเดี๋ยวช่วงช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมว่าสัญญาณมันจะค่อยๆมีจังหวะที่ดีขึ้น margin ค่อยๆ สูงขึ้น key นี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดจะเริ่มกลับมาไล่ขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับในเชิงของตัวราคาหุ้นก็ไม่ใช่ไม่รู้เลยนะครับจริงๆตลาดเนี่ยก็เริ่มรู้มาเรื่อยๆหลังจากที่งบ quarter หนึ่งเขาออกมาเพราะทุกคนรู้ดีว่าหนึ่งมันแย่มากๆเริ่มไล่กลับมาตอนนี้ก็มายืนอยู่ในโซนสักประมาณสิบสองบาทกว่าๆแล้วก็ดูดูอีกจุดหนึ่งก็คือเส้นสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยมันอาจจะใกล้ๆติดแนวต้านสำคัญก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับในอดีตเคยเคยไล่ขึ้นเส้นสองร้อยเนี่ยแล้วก็ติดนะครับในขาเนี่ยผมเชื่อว่าขึ้นมาอาจจะพักได้บ้าง ใช้สะสมกำลังอีกนิดนึงแต่ดูจากแนวโน้มของตัวกำไรอ่ะเป็นเป็นจุดหนึ่งในการปลดล็อกผมเชื่อว่าติดตรงเนี้ยเพื่อสร้างฐานแล้วจะจะพยายามในการเบรกขึ้นใหม่ซึ่งวันดีคืนดีที่เขาสามารถเบรกทะลุสองร้อยเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ earning momentum ที่มันกลับมาเนาะคีย์แบบเนี้ยผมว่าหุ้นอย่างเงี้ยน่าสนใจครับอือฮึ
ค่ะ นะคะราคาพื้นฐานที่คุณเพชรมองรอบนี้เท่าไหร่คะ
เอ่อถ้าเกิดเบื้องต้นเนี่ยระวางไว้ที่ สิบสี่ บาทนะครับโซนนี้ สิบสอง บาทกว่าก็อาจจะมี upside สั้นๆอยู่โซนประมาณบาทห้าสิบ นะครับอือฮึ
โอ้ ก็เยอะก็สักวัน <coughs> ได้ค่ะคุณเพชรหมดเวลาอีกแล้วนะฮะอีกท่านหนึ่งพอดีทางภายรออยู่ขอบคุณมากเลยค่ะคุณเพชรขอบคุณค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ตัวเดียวตัวโดด จี เอฟ พี ที คล้องกับทางด้านคุณบิ๊กจากฝั่งกสิกรไทยนะฮะสำหรับคุณเพชรจาก Liberator นะฮะเองนะฮะคุณทุนค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเจอทางด้านน้องใหม่อ่า